ก็เมื่อเช้านะครับมีเจ้าตัวเทรลเลอร์มาลงนะเพราะว่าเห็นสมุดรับประกันเนี่ยวางอยู่ประมาณสัก หกคันนะครับแต่ว่าตอนนี้ช่วงสายนี่ตอนนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโมงเกือบแปดโมงเนี่ยก็มีมาลงอีกแล้วนะครับ คันนี้ไม่แน่ใจเจ้าตัว X คันนี้นะครับถ้าลงบุรีรัมย์นอกเมืองเสร็จก็คาดว่าจะไปสุรินทร์ต่อ เอ็กโอ้โห หลังคามันวางได้แบบนั้นมากเลยนะ คันนี้ราคารุ่นนี้นะครับราคาปรับขึ้นอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะแล้วก็เจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ เดี๋ยวเราไปถามทีมงานกันว่าเอาคันไหนลงบ้าง เอาคันไหนลงบ้างครับสองคันท้าย สองคันนี้โอ้ยคันนี้เกียร์ออโต้เนี่ย คันนี้ออโต้ไหม โอ้ถ้าออโต้ออโต้คันนี้น่าจะเป็นของ FC ที่อยู่ขอนแก่นนะครับขอนแก่น ก็เดี๋ยวจะไปส่งวันที่สิบสอง จะเป็นคันนี้แหละคันนี้ราคาปรับขึ้นไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากราคาเดิมอยู่ หนึ่งล้านเจ็ดพัน บาทก็อยู่อยู่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเอง แล้วไปไหนต่อไปสุรินทร์
สุรินทร์ศรีสะเกษ
โอ้ยนี่นะไปโอ้โห กี่คันห้าหก สามที่เลยสุรินทร์ศรีสะเกษลงบุรีรัมย์ก่อนทางผ่าน ก็เดี๋ยวทางทีมงานจะเอาไปที่สุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษต่อนะครับ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเขากำลังเอาบันไดลงอยู่ ก็ถ้าลงทั้งหมดอ่ะเออเราก็จะ เอาเข้าไปข้างในนั่นแหละแต่นี่มันลงแค่นี้ไง รถโล่งๆยังไม่มีรถเท่าไหร่ อันนี้นี่ต้อนรับเช้าวันใหม่ เห็นพระอาทิตย์ที่สดใสขวามือ เออ เมื่อคืน เออจำได้แล้วว่าเมื่อคืนทำอะไร นั่งกินเบียร์นั่งไปนั่งมาเปลี่ยนชื่อช่องเฉยเลย <laughs> เออเป็นเซลล์ต่ายสายฮานะมันจะจำได้ง่ายดี อ่ะรถใครมาอีกเนาะ เขาบอกว่าจะเป็นอีซูบายต่ายจำยากๆเออ <laughs> เอาเซลล์ต่ายสายฮาก็ได้ว่ามันจะได้ตรงกันเดี๋ยวเพจก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนให้มันตรงกันให้หมดเลย เวลาลูกค้า search หาก็เซลล์ต่ายเซลล์ต่ายอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่มันยังมีคำว่า Rabbit นะ Rabbit มันทิ้งไม่ได้มัน มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษมันเป็นกระต่ายน่ารักดี อันนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่มีมาครบนะ เมื่อกี้เห็นรถทดสอบวิ่งเข้าไปไม่แน่ใจว่าใครมา อันนี้จะเดี๋ยวจะไปส่ง ขอนแก่นขอนแก่น แคปโฟไฮแลนเดอร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แซด พี เกียร์อัตโนมัติราคา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ปรับขึ้น หนึ่งหมื่น บาท พอดีแหละ เดี๋ยวดูข้อนี้เสร็จก็จะไปทำเอกสาร วันนี้มีปล่อยสองคันนะครับ เสร็จจาก อ๋อเราไปรอฝั่งนู้นดีกว่า เตรียมลงแล้วเตรียมลงแล้ว ราคามันก็ปรับขึ้นตามรุ่นนะ รุ่นย่อยก็ ห้าพัน ไอ้ ห้าพัน บ้าง หมื่นบ้าง สองหมื่น บ้าง แต่พวกนี้พวกเกรดท็อปเนี่ย มันจะปรับขึ้นอยู่ หมื่นหนึ่งอ่ะ เออ หมื่นหนึ่ง ยกเว้นในตัวเกรด M เกรด M มันจะปรับขึ้นแพงมากกว่าเพื่อนนะ รอดูสตาร์ทชึ่งเดี๋ยวสตาร์ทแล้วนะ ไฟเบรกไฟเบรกไม่เป็น แอล อี ดี ด้านบนมันก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สาม ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเวลาที่เราเบรกเนี่ย เออ คันหลังมันจะเห็นเราได้ชัดเจนแหละ เพราะมันอยู่สูงนะ อันนี้บีบแต่ก็ไม่ได้ขยับเอาเลิกนะ แต่เขาจะบีบบอกว่ารถมันออกแล้ว กระจกตรงนั้นมันพับด้วยไฟฟ้านะ ยังรอรอจริงๆ ไปแล้ว โอ้โห <laughs> แหมทีมงาน <laughs> จะเบาหน่อยก็ไม่ได้น้ำมันเจิงขี้เกียจล้างไง แล้วก็คันที่จะลงอีกคันหนึ่งอ่ะเออมันก็จะเป็น เป็นตัว Spark แหละ Spark แต่ไม่แน่ใจว่า หนึ่งจุดเก้า หรือว่า สามจุดศูนย์ ไอ้นี่ หนึ่งจุดเก้า แหละ เพราะว่าถ้าเป็น สามจุดศูนย์ มันก็จะมีสติกเกอร์ โอ้ย ไม่ใช่ Spark ไอ้ตัวนี้เป็น cab ตัว S cab ตัว S นะ ตัวนี้ก็จะเป็น สาม ไอ้เป็น หนึ่งจุดเก้า แหละ เดี๋ยวดูก่อน ไอ้นี่ดูตัวนี้ เออ นี่เป็น หนึ่งจุดเก้า นี่ ตัวนี้จะเป็น เจสซี มันนะ ที ถ้าเป็นตัว อ่า สามจุดศูนย์ มันจะเป็น ที เอฟ อาร์ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ แต่ว่าถ้าเป็น แปดสิบเจ็ด มันจะเป็น หนึ่งจุดเก้า ล้อเดิมจากโรงงานมันก็จะเป็นเจ้าตัวล้อกระทะล้อกระทะสีบรอนซ์เงินแบบนี้ อันนี้มาจากโรงงานใหม่ๆเลยนะ ไอตัวคาลิปเปอร์ ไอตัวคาลิปเปอร์เบรกมันก็จะเป็นสีบรอนซ์เหมือนกัน ยางตัวนี้เป็นยางใหม่ยาง Bridgestone อันนี้เป็นซีรีส์ยางมันนะครับ ก็เป็นสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบเข้ามายังไอโอ้ไอคันนี้เขาปลดปลดหมดแล้วมั้งปลดหมดแล้วพอมาออกได้เลยโอ้โหคุณนู่นนู่นอันนู้นอะไรมันอ๋อฝาถังไอตัวถังน้ำมันมันเป็นพลาสติกก็จริงแต่ว่าข้างล่างมันเนี่ยมันจะมีไอตัวเหล็กกันกระแทกด้วยนะส่วนตัวนี้มันก็จะเป็นเพลาไอเป็นเฟืองท้ายเฟืองท้ายเป็นเพลาตัวนี้เป็นถังน้ำมันเออว่ะดีนานๆทีเราจะได้มาดูกันอย่างนี้เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอ้ยแล้วทำไมมันอีกคันหนึ่งมันมีอีกคันหนึ่งมันไม่มีไอ้ตัวนี้ก็ถังน้ำมันเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูไอ้รุ่นบนมันเป็นอะไรมันอ๋อเป็นมิวไอ้ข้างบนเป็นเป็นเป็นมิวมิวมันจะมีไอ้ตัวกาดกันกระแทกมาให้ปิกอัพไม่มีเอออันนี้เราจะไม่ขึ้นไปบนรถเขานะทุกคนมันเป็นทรัพย์สินของเขาแดดเริ่มมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณนอกโชว์รูมนะมันจะมีตัวนี้มันจะเป็นถั่วเขาเรียกว่าถั่วอะไรสักอย่างของมันถั่วบราซิลบราซิลอะไรสักอย่างนี่แหละบรรยากาศตอนเช้าเผื่อใครยังไม่เคยเห็นเอาคือนานมาแทะเดี๋ยวเราถ่ายคันนี้เสร็จเราก็จะไปทำงานกันนะสวยดีเนาะบรรยากาศทำไมยังไม่มาสักทีแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาจจะไม่ได้รีวิวรถนะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำเอกสารเลยแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนส่งมอบลูกค้าเลยแล้วกัน คนขับยังไม่มา มาแล้วมาแล้ว ไอ้ตัวนี้หลอดมันก็จะเป็นหลอด หลอดธรรมดาเฉยนะ วันเสาร์วันเสาร์ไม่อยู่เด้อ ไปสำรวจเส้นทาง จะพาลูกค้าไปคาราวานมิวเหมือนวีคอนรอบที่แล้วแหละ มาแล้ว เราจะได้ดู เจ้าตัว S หนึ่งจุดเก้า ลงแล้วนะ คันนี้ขึ้น ห้าพัน มั้ง จาก หกหนึ่งเจ็ด ก็เป็น หกแสน เท่าไหร่วะ หกแสนสองหมื่นสามพัน ไหม มาเลยทุกคนคันสุดท้ายมาแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ไปกันแล้ว มันไม่มีไฟ daylight มาให้นะตัว S ไปแล้วไปแล้ว แต่พูดถึงมันก็นั่น มันอันตรายอยู่นะแบบนี้ แต่มันก็ต้องทำอ่ะมัน ไม่มีที่เข้าไปอ่ะ ไปเถอะพวกเราทำงาน เดี๋ยวเอารถคันที่จะไปปล่อยวันนี้ก็ถ่ายรูปให้ลูกค้าก่อน ไป